สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pigletadventure Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าในวันนี้นะครับเป็น อี พี พิเศษครับก็จะมีแขกรับเชิญนะครับ โดยหัวข้อของวันนี้นะครับก็คือสอนแฟนเล่น Genshin Impact นั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม pigletadventure Channel นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับ
หนึ่งสอง เกลือล้วนๆแง่ มาก่อน ลงมาก่อน
<laughs> ถ้าน้องดึงดาวปะ
ลงมาก่อน ลงมาก่อน ลงมาก่อนลูก
ถ้าน้องคือดึงดาวมาก
เป็นไร
โอ้ย หมดตัวเล่นแล้วอ่ะ เขาจะเล่นอันนี้ให้ได้
เฮ้ยอันไหนเวลอะไร
เดี๋ยว เวลน้อยกว่านี้
<laughs>
อ่ะเราแปดสิบอีกไหม
เอาหกสิบเก้าก่อนแล้วกัน
ทำไมถึงเลือกแปดสิบให้
แปดสิบมีของดี
แต่ว่าถ้าแปดสิบอ่ะ เรามี เรามีประสบการณ์แล้วไง
อ๋อเพราะว่ามันเป็นตัวน้ำแข็งเกมนี้มันต้องเป็นธาตุ
ท่านอะไร อ่ะอ่ะ
อ่ะสอนก่อนสอน
แปดสิบแปดสิบ
ถ้าถ้ามันเป็นน้ำแข็งเราก็ต้องเอาไฟ
แล้วแล้วตัวไหนคือไฟก่อน
สู้ ตัวที่สี่เมื่อกี้
อืม เอาไหมเอายัง
แต่ว่ามันต้อง ต้องปุ๊บฟับปุ๊บฟับอ่ะ มันเครียดมันเครียด
ไม่เครียดไม่เครียด
มันเครียด
ยังไง เอาไง มันไม่ได้เสียอะไรปะ
ไม่ได้เสียอยากฝึกอ่ะ
เออ
ไม่ลองหกเก้าแล้ว
เออ
อ่ะได้อ่ะ
เผื่อฟุก โอ้ย เจ็บ ไม่ได้ไม่ได้อีกเออยากอ่ะ มันเยอะอ่ะ
สู้มัน
คิว
ยิงไม่ถึง
กลัวไงไม่กล้าเดิน
อืมอ๋อ
เฮ้ย ไอตัวนี้มันเฮะบ่อยแฮะ ว้า อ่อนมาก
โอ้
เก็บ
อยากให้อ้วนไปสู้กับบอส
อ้าว เก็บหมดยัง เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเราเข้าไปปะเราต้องเข้าไป
นั่นแหละ ลองปะล่ะ
โอเค
เฮ้ยแต่ว่าไอ้นั้นมีไม่ถึงอ่ะ
อะไรเหรอ อะไร
มันกดตรงแผนที่ก่อน
ไหนอ่ะ
กดตัว M
M M
โอ้ยถึงแล้วได้ครั้งหนึ่งลองปะล่ะ
กดอะไรคืนก่อนนะ
กด E S C อ่า
อ่าต้องวิ่งไปทางนี้ปะ
ลองลองอ่ะเย้ยคนละทางปะ
อ่ะ
<laughs> ด้านหลังปะด้านหลัง
เก็บก่อนเก็บก่อน ไม่มี
นู่นนู่นทางนู้นปะ
อ๋อโอเค ไม่ของ
เอ๊ะอันนี้มันเป็นอะไร เป็นโดเมนอะไร มันเปลี่ยนเป็นตัวเลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งอ่ะแล้วแม่เราไปตรงหน้าผานั่นแหละ แล้วกด E E ค้างไว้ แล้วกด Space Bar แล้วก็ไปข้างหน้าแล้วก็
อุ้ยทำไมเยอะมากกดเยอะ
ไปข้างหน้าแล้วก็ปีน <laughs> อ่าอ่าเดินเข้าไปเดินเข้าไป
ไปก่อนเดี๋ยวขอดูก่อนเผื่อมีของ F
Midsummer Courtyard
กลัวไม่เข้าแล้วได้ปะ
โอ้ ได้อะไร
ได้หนังสือเพชรแล้วก็เงิน
อ๋ออะไรหนึ่งกดอันล่างอันล่าง ไม่ไม่ เออเอออันแปดเอาหกสิบเก้าก่อน
อันเนี้ย
ลองกดดูดิ อ๋อได้ที่แฟก อืมลองแปดสิบไหม ไหวไหม
ไม่รู้เหมือน
ต้องต้องไหวแหละ
ไม่รู้อะถ้าถ้าเกิดตายเป็นไงไหม
ไม่เป็นไร ถ้ากดสตาร์ท
นี่ เตรียมอยู่แล้วถ่ายแล้วมาเล่นนะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่เป็นไร มันต้องเปลี่ยนตัวก่อน
เป็นใครอะ
มัน ไม่ชอบตัวไหนอะ
ฮะทำไมไม่ทำตัวที่ชอบ
ต้องเอาออกตัวหนึ่งไงต้องเปลี่ยน
อ๋อตัวไหนตัวไหนไม่เหมาะสมเดี๋ยวไปต่อ เขาชอบตัวนี้นะ
โอเคเอาตัวที่สี่ออกกดตัวที่สี่
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวไปกดตัว ซ้ายสุด ซ้ายกลาง
นี่ไง
ซ้าย ซ้ายซ้าย ตัวรูปไฟอ่ะ เออเนี่ยเนี่ย อ่าเราเป็นธาตุไฟกดสวิช
สวิช
อืมครับน้องเป็นคนจีนนู่น
สตาร์เฮ้ยสตาร์ทเลยปะ
สตาร์ท go
ว่า ว่า
ไป คลิก วิ่งไป
กลัว อุ้ยกลัว มีอะไรให้ให้ดูก่อนดูก่อน
ไม่มีอะไร
ระวังข้างหลังก่อน
ไม่มี อ่า ไปตรงกุญแจ
เอายังอ่ะ
ไปตรงกุญแจน่ะ
กุญแจอยู่ตรงนี้เข้าวงนี้ได้ไหม
ใช่ โอ้ยนี่ยากอยู่นะเนี่ย
F อุ้ยจริงเหรอไม่เอาไหม
เอา
F ไหม F
F มันจะมีเวลากำหนด
ยังไง
ก็เปลี่ยนเป็นเลขสี่ก่อนเลขสี่
สี่สี่โอ้ยตื่นเต้นแล้วเอาแล้วมาแล้ว
แล้วกดตัว E ตัว E กดตัว E
E แล้ว
เออ วิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งหนี หนีหนีสิหนีก่อนโอ้โหอารมณ์มันเยอะ
วิ่งวิ่งหนีวิ่งหนี เปลี่ยนตัวกดเลขสาม
สาม
เออเออเออสู้มันก่อน
เขานี่เขานี่
อ่าแล้วกดเลขสองตีก็ได้นะ โอ้โหกดตัว E ก่อนตัว E heal ก่อน heal กดตัว Q
คิวอะไรคิว
ตัว Q อ่า แล้วก็วิ่งออกมา วิ่งออกมา วิ่งออกมา วิ่งออกมา
เขาวิ่งแล้ว
เปลี่ยนเป็นเลขสอง เปลี่ยนเป็นเลขสอง
สอง
อ่า กดตัว E
โอ้ย โอ้ย หนีก่อน
กดตัว E กดตัว E
ไปอีก
กดตัว Q ด้วย โอ้ ตาย
อ้วน มันเยอะไปหมด ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าพึ่งสิ อุ้ยยังไม่ทันเล่นเลยอยู่ไหนเนี่ย
มันต้องกดชิปแล้วก็วิ่งอ่ะเวลาวิ่งเพราะว่า
ว่าไม่บอกเขาต้องบอกเขาอ่ะเขาลืม
อ้าว เพราะว่ามันจะวิ่งหนีทัน กดไปเลขสามเลขสาม เลขสามเลขสามกดรัว
สามแล้วยัง
ๆอ่า กดไปเลขสี่ กดปล่อยตัว E ตัว E ตีมันตีมันเอาตายแล้ว
เขาไม่ได้เขาไม่ได้หยุดตีเลยนะเมื่อกี้
<laughs> ยากไป
เพราะมันยากอะว่าเรื่องแรกเขาอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยใจเย็นใจเย็น
เขาไม่สัมพันธ์
เปลี่ยนเป็นเลขสาม เลขสาม เออ กดตัว E กดตัว E วิ่ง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 
ตัวไหนใช้ได้แล้วมั้งอะ โอ้ย
เย
ว่าตาย้แล้วว่ามันยากจังเลยอ่ะ
อันนี้ยากเวลแปดสิบมันเลยยากหน่อย
เอ้าแล้วเลือกทำไมอ่ะ ไม่เคยเล่นด้วย
เป็นไรเป็นไร
ไม่ หมดตัวเล่นแล้วอ่ะ
<laughs>
ให้เล่นทำไมยากขนาดนี้อ่ะ
เอาเอามามามาอ่ะรีบก่อนรีบรีบ
โอ้โห
เดี๋ยวให้เล่นอันง่ายกว่านี้ลองดู
โอ้ยให้เล่นทำไม
ไม่เป็นไรไม่เสียอะไร
ตายแล้วหมดทุกตัวเลย แล้วลุงเกินไปอ่ะ โอ้อ้วนนะ
มันกด M ก่อน M M
เขาจะเล่นอันนี้ให้ได้
เฮ้ยอันไหนเวลอะไร
เร็ว เวลน้อยกว่านี้ อ่ะลองแปดสิบอีกไหม
<laughs> อ่ะเอาหกสิบเก้าก่อนแล้วกัน
ทำไมถึงเลือกแปดสิบให้
แปดสิบมีของดี
ใจของไม่สนใจ
<laughs> โอ้
ว่าเขาจะเล่นได้ไหม
โอ้โอ้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเข้า
ดึงผม
มันกดตัว M ก่อนตัว M
ดึงผมทำไม
เห็นใน Starfield Lake ไหม กดตรงไอ้นั้นอ่ะ เออกด teleport
ทำไมไม่ให้เล่นอันนี้อ่ะ
อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นไปฮิวเสาฮิว
สั่งฮิวไปฮิวก่อน
ฮิวก่อนเลือดจะหมดแล้ว ตายกันหมดแล้ว อ่ะอันเดถอยหลังถอยหลัง
มันหมายความว่าไง
หมายถึงว่าเมื่อกี้ตาย อ้าว <laughs> ขึ้นขึ้นขึ้นมา โอเคอ่ะเดินเข้าไปที่เสาเสาเสาอยู่นี่เดินเข้าไปเดินเข้าไปอ่า อ่ะยืนแป๊บหนึ่งยืนแป๊บหนึ่ง
ไหนอะไม่เห็น
ฟื้นฟูเนาะอ้าว
ไม่เห็นมีอะไรขึ้น
อ้าว คิวหมดแล้วแน่เลยอะ
เลี้ยงเลย
<laughs> ว่าว่าลงมาก่อน <laughs> ลงมาก่อน
ดูท่าน้องดึงดาวปะ
ลงมาก่อน ลงมาก่อน <laughs> ลงมาก่อนลูก
ท่าน้องคือดึงดาวมาก
อ่าอ่าเอากลับกลับกดเปลี่ยนเป็นเลขสามเปลี่ยนเป็นเลขสาม แล้วกดตัว E อ่า
ได้แล้วโอ้เต็มแล้วอ่ะเอาแล้วของเมื่อกี้อ่ะ
ให้มันฮิวอ่า เออไม่รู้เหมือนกัน
เอาใหม่กดตัว E เอาเต็มหมดแล้วเอาทำไมงั้นอ่ะ
<laughs> เต็มหมดแล้ว <laughs> ไม่รู้มันบั๊กป่ะ อ่ะอ่ะกดตัว M กด M
M M
เมื่อกี้อยู่ที่ไหนเนี่ยอ่าตรงนั้นอ่ะกดกดกดอันนั้น
แถวแถวเนี้ย
กดไอ้กลมๆเออ
ร้อนเลยอ่ะ มีหุ่นก่อน อุ๊ยร้อน หยุดเล่นลง
<laughs> ดุมาก
เอาเลย
เอาเอาเอาอ่า
ได้
หกเก้าหกเก้าอันนี้น่าจะง่ายนะ
ง่ายมากไหม
ง่ายมาก
งั้นแปดสิบเขา
อ้วนอ้วนอ้วนเอาหกเก้าก่อนฝึกฝึก หรือแปดสิบเขาสอนไหมสอนสเต็ป
ไม่ทันหรอก แต่ว่าถ้าแปดสิบอะ เรามีเรามีประสบการณ์แล้วไง
อ๋อเพราะว่ามันเป็นตัวน้ำแข็งเกมนี้มันต้องเป็นธาตุ
ทันอะไร อ่ะอ่ะ
อ่ะสอนก่อนสอน
แปดสิบแปดสิบ
ถ้าถ้ามันเป็นน้ำแข็งเราก็ต้องเอาไฟสู้
แล้วแล้วตัวไหนคือไฟก่อน
ตัวที่สี่เมื่อกี้
อืม เอาไหมเอายัง
แต่ว่าอ้วนต้อง ต้องปุ๊บฟับปุ๊บฟับอ่ะ มันเครียดมันเครียด
ไม่เครียดไม่เครียด
มันเครียด
ยังไง เอาไง มันไม่ได้เสียอะไรปะ
<laughs> ไม่ได้เสียอยากฝึกอ่ะ
เออ
ไม่ลองหกเก้าแล้ว
เออ
อ่าได้อ่ะ
เพื่อฟุก
<laughs> มันมีฝึกด้วย
สตาร์ทปะ
สตาร์ท
นี่กลัวกลัว เอาตัวไหนออกเอาตัวตัวนี้คือไฟต้องเอา
ใช่
อันนี้คือลม
น้ำแข็งอ่ะต้องใช้ไฟกับตัวที่สองเป็นสายฟ้า อืมใช่
แต่ว่าตัวนี้เอามาเปลี่ยนแบบว่าเวลาจะหมด แต่แต่แบบจะตายตัวนั้นนั้นจะหมด
ตัวที่สามตัวที่สามเอาไว้ฮิว เพราะน้ำแข็ง มัน มันเป็นธาตุเดียวกันอะ
ฮิวใคร
ตัวที่สามเอาไว้ กดสลับแล้วก็กดตัว E มันก็จะฮิวแล้วเปลี่ยนเป็นตัว
ฮิวใคร
ตัวอื่น ฮิวทุกตัวได้
อ๋อเหรอ
ใช่ แต่หมายถึงว่าต้องเป็นตัวนั้นที่เล่นอะ
กดสามแล้วก็กดฮิว
สกิล ใช่
โอเคไป
ไป
ถ้าตายอีกเป็นไรปะ
ไม่เป็นไร
มีเวลาด้วยใช่ปะ เมื่อกี้ไม่เห็นไม่เห็นเวลาเลย
มีเวลาหก <laughs>
ค่อยๆออกมาไม่ได้หรอ
ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เขา
แล้วมันต้องฆ่าหกตัวนะ
เขาเข้าไป
ไอ้ห้าตัว
เขาเข้าไปข้างในปุ๊บอะแล้วเขาถอยออกมาก่อน แล้วค่อยฆ่าเห็นไหม
มันต้องวาง วางนั้นก่อน
วางอะไร วางอะไร
วางหมีของตัวสี่ มันพ่นไฟ แล้วก็วิ่งออกมา
เขาต้องงั้นเขาใช้ตัวสี่เลยไหม
ตอนนี้เนี่ยอ่าได้ อืมวางหมีตัวสี่แล้วเปลี่ยนเป็นตัวสองแล้วก็วางวางนก
วางหมีออกตัวอีแล้วก็ตัวสองวางนก
แล้วก็แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวสามแล้ววิ่งออกมา
โอ้โหเยอะมากอ่ะไม่จำไม่ได้แล้วสี่แล้วสาม
สี่สองสาม
สี่สองสาม
อืม อี
ออกมาอีอี แล้วก็
อ่าแล้วก็กดสอง
สอง อีโอ้ยอ้วนน้องนึง
กด E ก่อนอุด E แล้วก็วิ่งออกมา กดสามกดสาม
โอ้ยอ้วนมันเร็วอ่ะ อุ้ยแล้วพี่ตูนนี่มันตัวหนึ่ง
ใช่
เอ้า
มันจะมีวงวงบอกถ้ามันกระโดดใส่อ้วนวิ่งออกมา
เอ้า ลองบอกเขา
<laughs> ตีไม่ค่อยได้ผลว่าอย่าวิ่งติดมัน
เขาหนีอยู่
เออ
อืม
กดเป็นตัวสามก่อนไหม
สาม
เออ แล้ว อ่ะเราวิ่งเข้าไปกดตัวสี่ กดตัวสี่กดตัวสี่
อุ้ย
กดหมี
หนีก่อนหนีก่อน
อ่ะกดกดตัว <laughs> กดตัวหนึ่งกดตัวหนึ่ง
หนึ่ง
กดตัว E อืมแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวสามนะ
อีจู ทางนู้น
วิ่ง
โอ้ย โอ้ยโคตรยาก
<laughs> มันชุบชีวิตได้นะกินไข่ดาวแต่ว่า มันจะไม่ทันเอา
สี่อ่ะสี่อยู่ไหนอ่ะสี่ได้ไหม
กีตายหมดแล้ว
ไม่ได้แล้วเหรอ
<laughs>
โอ้ยมันเร็วมากมันยากมากอ่าฮะอย่าวิ่งเข้าไปหนูออกมาออกมา มันตายสักตัวอย่าง
ไม่ได้
ไม่อ้วนมันยากว่ะ เดินก่อนเออ โอ้ยยากมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรวัน
ช่วยเดินหน่อยได้ไหม หนีหนีอ้าวมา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  ปวด มันเล่นแบบมันเล่นไกลใช่ป่ะเฮ้ย
มันกระโดดเก่งมากเลย
โอ้ย เจ็บ ไม่ได้ไม่ได้อีกเออยากอ่ะ
มา
เอายังไง
พร้อมไหมพร้อมให้โชว์
ไม่เอา
สอนทำให้ดู
อ่ะ
อ่ะทำให้ดู
กดอะไร อันนี้เหรอ
กดลีฟก่อนลีฟลีฟ
ยากเกิน
ไป
ไหนอะ
กลับไปที่เดิม พี่จะโชว์ พี่จะให้ดู สรุปไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เขาก็ไม่แน่ใจ
โหยไม่แน่ใจแล้วว่าให้เขาเล่นน่ะ ไปยัง
ตายแล้ว ทำไม่ได้
ไม่ต้องอ่านแล้วสตาร์ทเลย ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วสตาร์ทเลย มันต้องเป็นแบบนั้น
อืม อืม
ตื่นเต้นไหม เวอร์มาก
ไปไป นะ
F ไง
อะไรนะ
กด F
มันบอกเริ่ม
เริ่มไป อุ้ยมันออกมาเลยอะเร็วมาก
นี่มันก็ถอยออกมาแล้วก็กดวิ่งมันก็
อุ้ยอ้วนเล่นเก่งจริง
ก็หลบมัน
อุ้ยไม่ลดเลยอะเลือดไม่ลดเลยอะ
แต่เลือดลดแล้วเนี่ยตัวเนี้ยมันตีแรงจริง
อย่างเท่ อ้วนหนีแล้ว
แต่ว่าอู้ตีแรงจัด
โอ้มันแรงจริงแบบทีเดียวเราวูบเลยอะ
ของเขายังไม่โหด ยาก โอ้กดผิดกดผิด บิน
อุ้ยอย่างเท่ เมื่อกี้เขาเล่นเมื่อกี้เขาเล่นไม่มีท่านี้เลย
มันก็ทำ <laughs> มันเป็นต้องกด E ค้าง
แล้วทำไมไม่บอก
<laughs> เอา ตกตก
หนีเร็ว
นี่แล้วก็มีอันนี้
อ้วนสอนเขาเพียงหนึ่งสองสามมากอะแต่อ้วนเล่นไปยี่สิบแล้วอะตอนนี้
เฮ้ย แหงตาย
ว้ายทับแบนเลย
เอื้อ ตายเฉยเลย
มันทุกเขา
มันโหดนะเนี่ย
มันโหดมันโหด
มันโหดมากเลย
มันสลับกันมาด้วยนะ
เออ เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อุ้ย ตายไปบ้างยัง ภูเขา อุ้ยหูยหูยหูยยังโหด
อ่า
อุ้ย
ตายยากตายเย็น
เออมันตายยาก
ก็จะ ขอกินไข่ดาวนะ
แวะกินเหรอ
ไว้กินไข่ดาวได้ไหมชุบชีวิต damage ไม่พอ นี่ถ้าได้ ulti ของตัวนี้ก็จะ ง่ายขึ้น
โอ้ยโอ้ยข้าวมันตายไปหนึ่งละ
นะ ขอกินไข่ดาว
สองละเหลืออีกสามตัว เก่งว่ะ
ไม่ตายตัวใหม่มาแล้วอ้วนตัวนี้โหดกว่าตัวนั้นอีก
อ๋อเหรอ อาจจะได้ก็ได้นะ สู้มัน
อย่าเพิ่งตายเกิดมาอย่าเพิ่งตาย
โอ้ยเออไอตัวเนี้ยตายยากจริง
โอ้ นี่จัดการก่อน ไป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  มาสองตัวด้วยนะ
ใช่มันไม่ได้มาทีละน้อยนะมันมาทีละเยอะนะ
ตอนนี้เนี่ยสองตัว
ใช่ใช่ อวดเหรอขิงเหรอ
ไม่ใช่ สองตัวเนี่ย มันยาก เออขิงไงขิงเอ้ย อยู่ไหนจะตีมันโอ้จะตายจะตาย
โอ้ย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  ตัวหนึ่งต้องตัวหนึ่งต้องออกมาแล้ว
อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย นี่ก็ใช้
อุ้ยอ้วนระวัง
อ่าเผาเผาเผาเกาะ เผามัน แล้วก็นี่
ชุลมุนมาก นี้นี่
บ้า
โอ้ยเหลืออีกตัวสุดท้ายแล้ว
ปุ้ง วู้ฮู้
อุ้ย สุดยอดเก็บของเร็วมีของให้เก็บปะ
หายไปเลยเก็บผี ของอยู่แล้ว
ไหนดูนะคนเล่นคนเล่น
ไอ้ไอ้สุ่ม
เออ
อ่า แต่เอาเอาเรื่องอยู่นะ
อุ้ยยากอ่ะว่า
ยากกว่าที่คิด ไม่ได้ของทองเลยโอ้
แค่นี้
จบ
พอละพอละเดินออกมาได้ละ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อติดตามผมนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับผม แล้วพบกันใหม่กับ pigletadventure ครับผม บาย